น้องมานะ น้องมานะกำลัง แบบสลึมสลืออยู่แม่แม่ก็ถามหาเยอะ พี่เต๋าเลยใจดี เข้ามาเลย มานะ
อย่าเพิ่งอย่าให้นี่ก่อน
<laughs>
เก๋
สวัสดีแม่แม่ก่อนสวัสดีแม่แม่ก่อน
ครับผม ครับผมนั่นแหละครับผม ระวังหน่อยลูก โอ้ ระวังนะครับ
ระวังอะไร
หัวโดนไม้
ตำเต็มเต็มเลย
ให้ให้มานะสวัสดีแม่แม่ก่อนดิ สวัสดีแม่แม่ก่อนให้มานะสวัสดีแม่แม่ก่อน
บอกคือบอกสื่อซึ่งคือมันอ่ะสวัสดีค่ะอุ้ยตื่นเจ้าของ
อืม
ครับผม นั่นแหละครับ
นั่นแหละเขา ก็ตกใจตัวเองนะฮะ
นี่ครับ
อะไรครับ ป้าคือแหลกคือดำ
<laughs> อุ้ย
ครับนั่นแหละครับ
ไปไปต่อ
มาครบทุกคนครับผม
มาครบแล้ว
โอ้เจ็บหัว
โอ้คุณ เขาก็หาลูกชายเขาอยู่คุณไปอยู่ในห้องน้ำ
ไปถ่ายคลิป เออห้องน้ำ ไปไปถ่ายคลิปกันเร็วไป
มีตัง มีตัง ทำอะไร
ทำสั้นเรา เออมาหอดห้องสวัสดีคนนี้สั่นละไปจากเอิญทักทายธรรมดา พี่น้องเอ้ย
โอ้ยอาจารย์เบียร์ทำอะไรครับ คุกอ่าหมักหมู
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดกินเนี่ย
แค่กินก็เค็มแล้วเนี่ย
<laughs> นี่ดู
เดียเนื้อเค็มล้างมือแล้วนะฮะ
อ่าล้างมือแล้วล้างมือแล้ว
อืมล้างมือเพราะว่าทำต้มปลาเสร็จไปแล้วทำ
อ่าอาจารย์อาอาอาจารย์อาจารย์พระเอกแซมทำอะไรครับ
ทำลวกจิ้มให้พี่ออสครับ
โอ้ยน่ารักมากเลย
ผมว่าเขาไปเห็นรายการอาหาร
อุ้ยต้มยำปลา
เอ๊ะ
เนี่ยดูต้มยำปลาเนี่ย
นี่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 
ฝีมืออาจารย์เดีย
แม่ น้อง น้อง
ฮะ
คนเด็กผู้ละสามคลิปแล้วเขายังเฉยเขาขาดทุน
น้องเธอละ
เขาขาดทุนเขาขาดทุน
น้องเต๋าน้องเต๋ามาสนที่เรา
ขาดทุนเล่นมาเนี่ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับ
ไปเอาขาตั้งกล้องมา
ไหนไหน ยั่วยั่ว เอ๊ะ
เอากินดูแล้วดูอร่อยอ่ะ
อื
พูดดิอร่อย
ม
อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วได้กินข้าวแล้ว
แก้มแก้มแก้มพักแก้มพัก แก้มพักน้ำ แก้มตาดำเนาะเนาะ อันนั้นอะไรอันนั้นอะไร
ลวกจิ้มลวกจิ้ม เอาก็กินแล้วอร่อยไปทำอาหารทำรายการอาหารดีกว่ากินกินแบบเบาเท้าดีกว่าปะ
อืมมันมาทำรายการอาหารเนาะ
เออ
พอคือว่ามันนี่
น่าจะ ดีกว่า
พี่ว่าหน้าตาเต่าได้เลยอ่ะจริงๆนะเดี๋ยวลอง
ไปเตาเองเนาะ
อันนี้ตกปลา
เฮ้ยเดี๋ยวถอดนะครับ
นี่ของกิน
เดี๋ยวถอดสี่โครง
เดี๋ยว
อันอันอันนี้ขมใช่ป่ะ
พอคั่วมันนี่
น้ำน้ำจิ้มขมใช่ป่ะ
ขมเนี่ยอันนี้ขมเนี่ย
อันนี้ยกไปเลยก็ได้นะแต่หาห้ามาจับใหม่มันร้อน
ยกเลยไอ้แซมยกเลยไอ้แซมยกเลย
มันเป็นตะกรวบใช่ปะ
ปิ่นตับตรงนี้ซะนะ ร้านมวยเนาะเตาแตกต้มไก่กูปรุงเรียบร้อยแล้ว
พี่ออยกินเป็นเหรอ
กูกับว่ามันแหงซัวกันอยู่ดิ
เปล่ากินได้เฉพาะสุก
นี่กัน ไม่แน่ไม่ กันกันมวย
คมคมคม
กันกันมวยไรมันเหลียเอียงสิบ่มันสิบ่มัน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 สิเบิ่ง
อืม อร่อยว่ะ
เพื่อนน้องว่าคือกูว่าเตามันแตกว่ะ แม่งมันขันมันขวมเฮาสิสิบ่ได้กินเอานะไปบ้าดูปรุง เตาเตาแบบบ้านนอกจ้ะมันแหงกันนึงพอเราปรุงเสร็จแล้วบ่พากันมานั่งถ่ามันแตกกลางนึงมันความบับลงเลยเนี่ยคือจังสูตรตามสูตรเลยเป็นยังไงเป็นยังไงตามกูกันกัน
บ่ได้แดกย่อม
ได้กินคืนนึง หล่น เอาอุ้ย ได้มองพักวันดีครับน้องเต๋าระวังหน่อยระวังหน่อยลูก
อ๋อสามร้อยคนเหรอ วันนี้สามร้อยคนค่ะ
ระวังอย่างน้อย
อร่อยดีอะ
อืม มัน นี่
อะไร
ระวัง
อะไรนะ
เอาจิ้มอันนี้มันต้องกินกับบักโดด
หน่อยลูกมานะนอนอยู่หรือเปล่า
ไม่กล้ากิน
กินข้าวยังกินข้าวแล้วครับน้องยังไม่กินเลยครับน้องนอนอยู่ครับแม่ ได้ห้องพักแล้วครับพี่เต๋า
อืม
ระวังหน่อยนะลูก ได้ห้อง ให้น้อง
ให้น้องพัก
พักด้วยครับพี่เต๋าครับ
แฮ่แฮ่ลูกคอยบอก
มาเด้อครับแม่ๆครับมากินข้าวน้ำกันครับปลาข่อยก็เปื่อยใช่ปะ
มาเบิดบ้านเนาะ
ฮะ
มาเบิดบ้านสามร้อยคนเนาะ
ฮะ
เอา
เอิญมากินข้าว
ไอ้บอกว่ามาได้กินของมากับมา
เอ้าเอา เอาอยู่ด้วยกันดีว่าสองคนบอกกันไม่รู้เรื่องบอกกันเลย คือเอาคนบอกกันไม่รู้เรื่องว่าอยู่ด้วยกัน แล้วพี่ อร่อยไหมพี่อันนี้แบบ
อร่อยมาก อร่อยอร่อย
บ่แล้วของบ่ถึงไหมการกินมันต้องกินแบบนี้เนาะ
อืม
มันจะรู้ว่าแซ่บบ่แซ่บเนาะ
อะไร
ใส่ใส่ใส่ลองมาดู
บอกให้ป้อนพี่ก็ไม่ยอมป้อน
อ่า จ่าเด็ดให้
แซม
มันเข้าไม่ถึงพี่ต้องตาม อะไรต้องตาม กินแต่เนื้ออย่างเดียวไม่ได้ต้องตามมา
จะรอให้เต่าป้อนไม่เอา
ไหนอ่ะนี่
อ่า แบบมึง
มือโปรเฮา พลาด
อาจารย์เต๋า
เอาบ่มีอะไรเหรอพาคิริวบ่มีเหรอ
ลูกพี่เต้ไปไหน ลูกพี่เต้ไปไหนบอกคนที่น้องนะ
อะไรครับ
บอกดีๆเด้อ
อ๋อ
มันก็เลยสงสัย บอกดีๆเด้ออาจารย์ลูกพี่ใส่บอกดีๆลูกพี่ขี่รถบัส
ครับ ครับไอเตยขี่รถบัสครับผม
เมื่อนี้มากับพี่ออสมาขับรถซอยพี่ออสแต่ว่าเพิ่งจะหัดขับรถครับพี่น้อง
แม่ ครับผมครับ
อยากได้รถปีอัพพอนะพี่น้อง
แมนแมนครับแมน
แต่ว่าบ่ทันมีเงินอยู่
แมนแมน
เก็บเงินอยู่ครับ
นึกว่าป้อนกูอย่า ไอ้ป้อนพี่เหรอ
เออ เอออืม
เริ่ม
ปล่อยให้ป้อนพี่
แหมให้เราเด็ดให้ก็ไม่เอา ไปพี่ใหญ่เลย
ไปเอาไปพุ่นไอ้
ไปเอามา
มันที่แล้วเหรอ
ไป นี่ฮะ
บอกกินแล้ว
เพราะว่ากินไปเดี๋ยวก็ได้อิ่มแล้วไหม
บอกกินได้เขา มือแรงหยุดเด้อ
กินยอดอันนี้บ่ยอดพักบ่มื้อนี้
กินยอดมันพี่น้องข้าวแห้งมันโอ้ข้าวข้าว
เอา
ข้าวครับ
โอ้ยหันกล้องนี้
นะ
สวัสดีสามร้อยคนครับ
น้ำเตา ตาตกทางนั้นใส่เลยวะ
นี่เดี๋ยวพอกลัวเฮา
ตาตกทางนั้นใส่เออ
ทอดซี่โครงหมู
อืมเต่า
เอออายกับน้อง เอาส้มผมสวมมาแทงไงไม่ใช่เหรอคืออะไร
อืม
ข้าวข้าวข้าว
สวัสดีครับสวัสดีพี่เขาอ่าที่
ซี่โครงหมู
ตามด้วย
แสดงความคิดเห็นสีม่วงเลยครับ
ข้าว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 เดียวเบิร์ด
โอ้
สวัสดีครับ
ข้าวเดียวเบิร์ด
ข้าว
ข้าว
ข้าว หน่อยมั่ง
อัน
หน่อยมั่งด้วย
เพราะว่าอันเพิ่น
อา
แจกแจกแจกไป
มานอนกัน
อาแคททานเป็นไหม
ไม่เป็นไม่เป็นค่ะ
ไอ้แคทไม่กินเนื้อครับพี่น้อง
ไม่กินเนื้อ
ได้นอนกันหนึ่งอิ่ม
ไอ้อ่านพิษมาตลอดนึกว่าเอาน้องแคทมาด้วย น้องแคท
ไม่
น้องแคทน่าอยู่มาล่ำถูกป่ะกูเลยว่าไอ้มึง เขาเลิกเขาไอ้เขาเลิกตกลงเอฟซีบอกเรื่องหรือว่าไอ้บอกเรื่อง อ่านน้องแคทอะไรบ้างอ้าวไม่บอกว่า
ไอเดีย ไอเดียเปิดห้องไงเราไปเก็บ
เออ
ไป
เว้ย
นะ
ไปเห็นน้องเด้อ
ไม่ใช่มันจะไล่ตัวนั้นไปออกไป
อ๋อ ทำละอยาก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 
อ่าเดี๋ยวคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับถือถือกล้องตามมาครับ
เอ๊ะเอ๊ะ
ได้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 
เฮ้ยถือกล้องตามมาครับคุณดิ
ได้ได้ได้
ครับผม
เอาของออก
เขากำลังสี
เดี๋ยวนี้ใช้พี่แล้วนะ
ไม่ผมจะทำรายการอาหารแล้ว
อ๋อ
เป็นนักชิม
เอา
โอ้ย สวงครับ
กินลวดอยากกินจักคนกินลวดไปเนี่ย
นี่โอ้โหสุดยอดสุดยอด อ่ะคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
เอาเดี๋ยวไปชี้กัน